6. เอกปิณฑปาตทายิกาเถริยาปทาน ประวัติในอดีตชาติของพระเอกปิณฑปาตทายิกาเถรี พระเอกปิณฑปาตทายิกาเถรี เมื่อจะประกาศประวัติในอดีตชาติของตนจึงกล่าวว่า 46 ในกรุงพันธุมดี มีกษัตริย์พระองค์หนึ่ง พระนามว่าพันธุมา หม่อมฉันเป็นพระมเหสีของท้าวเธอ ย่อมสนทนากันเป็นบางครั้งบางคราวเท่านั้น 47 ครั้งนั้น หม่อมฉันนั่งอยู่ในที่สงัดคิดอย่างนี้ว่า กุศลที่จะนำติดตัวไป ซึ่งเราทำไว้ไม่มีเลย 48 เราคงจะต้องตกนรกที่มีความเร่าร้อนมาก ทั้งเผ็ดร้อนร้ายกาจแสนทารุณโดยแน่นอน เราไม่มีความสงสัยในข้อนี้เลย 49 หม่อมฉันจึงเข้าเฝ้า พระราชาแล้วกราบทูลดังนี้ว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เป็นกษัตริย์ ขอพระองค์ทรงพระราชทานสมณะ แก่หม่อมฉันสักองค์หนึ่งเถิด หม่อมฉันจักนิมนต์ท่านให้ฉัน 40 พระมหาราชาได้พระราชทานสมณะ ผู้มีอินทรีย์อันอบรมแล้วแก่หม่อมฉัน หม่อมฉันรับบาตรของท่านมาแล้ว นิมนต์ให้ฉันอิ่มหนำสำราญด้วยอาหารอย่างดีเยี่ยม 51 หม่อมฉันได้ปรุงอาหารอย่างดีเยี่ยม และเครื่องลูบไล้ที่มีกลิ่นหอม ปิดด้วยตาข่าย คลุมด้วยผ้าสีเหลือง 52 หม่อมฉันระลึกถึงวัตถุทานของหม่อมฉันนี้เป็นอารมณ์จนตลอดชีวิต ทำจิตให้เลื่อมใสในกุศลกรรมนั้นแล้ว จึงได้ไปเกิดในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ 53 หม่อมฉันได้เป็นพระมเหสีของท้าวเทวราช30 พระองค์ สิ่งที่ใจของหม่อมฉันปรารถนา ก็บังเกิดตามความปรารถนา 54 หม่อมฉันได้เป็นพระมเหสี ของพระเจ้าจักรพรรดิ20 พระองค์ เป็นผู้หญิงที่มีกุศลอันสั่งสมไว้แล้ว เวียนว่ายตายเกิดอยู่ในภพน้อยภพใหญ่ 55 หม่อมฉันเป็นผู้พ้นจากเครื่องผูกพันทุกอย่างแล้ว หม่อมฉันปราศจากตัณหาที่จะให้เกิดอีก อาสวะทั้งปวงก็สิ้นไปแล้ว บัดนี้ภพใหม่ไม่มีอีก 56 ในกัปที่91นับจากกัปนี้ไป หม่อมฉันได้ถวายทานไว้ในครั้งนั้น จึงไม่รู้จักทุกขติเลย นี้เป็นผลแห่งการถวายบิณฑบาต 57 กิเลสทั้งหลายหม่อมฉันก็เผาได้แล้ว ภพทั้งปวงหม่อมฉันก็ถอนได้แล้ว หม่อมฉันตัดกิเลสเครื่องผูกพันได้แล้วอยู่อย่างผู้ไม่มีอาสวะ ดุจพญาช้างตัดเครื่องพันธนาการได้แล้วอยู่อย่างอิสระ 58 การที่หม่อมฉันมาในสำนักของพระพุทธเจ้าผู้ประเสริฐที่สุด เป็นการมาดีแล้วโดยแท้ วิชาสามหม่อมฉันก็ได้บรรลุแล้วโดยลำดับ คำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า หม่อมฉันก็ได้ทำสำเร็จแล้ว 59 คุณวิเศษเหล่านี้คือปฏิสัมภิทาสี่ วิโมกข์8และอภิญญา6หม่อมฉันได้ทำให้แจ้งแล้ว คำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าหม่อมฉันก็ทำสำเร็จแล้ว ดังนี้แล ได้ทราบว่า พระเอกปิณฑปาตทายิกาภิกษุณีได้ภาสิทธิคาถาเหล่านี้ ด้วยประการฉนี้ เอกปิณฑปาตทายิกาเถริยาปทานที่6จบ